ข้างหน้าไม่รู้ แต่ตอนเนี้ยเราสองคนมีความสุขหรือเปล่า
ใช่ ใช่ครับผม
ถ้าเน็กกับกามินมีความสุขก็ทำให้มันมีความสุข
ฮะ
ใช่แล้วความสุขนั้นเขาก็แต่พี่เชื่อว่าแฟนคลับหรือแฟนเพลงหรือว่ากลุ่มของแฟนคลับเนี่ยเขารักอยู่แล้วนะครับยิ่งมีก็เป็นของรางวัลให้เขาอะนะนะครับก็แต่ว่าพี่อยากให้เขาแต่งตรงนี้ให้เป็นกำลังใจ
ใช่ เหมือนเราทำมาก็คือ thank you FC แล้ว FC ได้ฟังก็น่าจะรู้สึก
선물 처럼 저희의 선물로
<coughs> happy คือ น่ารักน่ารักคือนี่คุณบอกพี่ไผ่พูดดีมากเลยนะครับคือพี่ไผ่น่ารักผมได้ยินหลายคอมเมนต์ด้วยบอกพี่ไผ่หน้าเด็กมาก
นี
จริงๆ
่
พี่ไผ่อายุเท่าไหร่นะ
42ครับ
42นะครับ
오, 관리를 진짜 잘하신 다.
42 baby face baby face หน้าเด็กหน้าเด็ก
อายุเท่าไหร่คะ
42
You
40
35
35?
เด็กพี่แน็กใส่พี่แน็ก
No.
อะไร
น้องเน็ก
เป็นน้องแน็กค่ะ
เป็นน้องเล็กอ๋อ
เขาดูเด็กนะแต่จริงๆเขาอายุเท่าผมนะพี่31โตผมด้วยนะแต่หน้าเด็กนี่ถ้าไม่ตรงแต่งหน้านี่คือหน้าเด็กแบบคนนึกว่า17 18เวลาพาไปไหน
อันนี้คือ35แล้วใช่ไหม
ใช่ครับพี่
อ๋อนี่ก็35เหมือนกัน
นี่32 31 31
โอ้โหแต่เขาก็คือบอกตรงว่าคือเขาสวยนะ ใช่
สวยมากพี่นี่
beautiful
นี่ถ้าเห็นวันไม่ตรงไม่แต่งหน้าสวยด้วยนะไม่แต่งหน้านี่คนยิ่งชอบนะถาม FC ไม่แต่งหน้านี่คือคนนึกว่า17 18ต้องจับให้แต่งหน้าเดี๋ยวคนนึกว่าผมพาผู้ใหญ่ผมพาผู้เยาว์
ใช่ใช่เพราะพี่ดูไลฟ์สดคือจริงๆวันเนี้ยมาไลฟ์สดด้วยก็อยากมาเห็นหน้าด้วยเอาตรงนะครับ
ครับ
แต่ว่าจริงๆคือเขาสวยจริงๆครับ
สวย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 
คือเราดูในโทรทัศน์สวยใช่ไหมแต่มาเห็นตัวจริง เหมือนการเขียนอะเนาะ หน้าเขาเนี่ยคิ้วเขาเนี่ยเหมือนการเขียนเลยว่าคุณอยากให้มันเป็นยังไงคำว่าสวยมันเป็นยังไงมันเป็นอย่างเงี้ยคำว่าสวย
ยอด
그
อยู่ในเวทีสวย
예쁘다는 말을 이렇게 표현한 것 같다고 가면 엄청 예쁘다고 그렇게 말씀해 주셨어요.
มันจะดูซีรีส์เนาะ
최 고급 최상의 칭찬이네요, 정말.
เป็นแบบคำชมที่สุดยอดมากๆเลยค่ะขอบคุณ
สวยครับสวย
ซุปเปอร์สตาร์ ทำอะไรวะขำเหมือนคนไทยเลย